กราบสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมื่อถูกมองถูกบอน เพราะว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาว <laughs> กราบสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาเฮือนสาวจ่อย เป็นมือกล้องให้นางพี่น้อง อันสร้างผู้หนึงไว้ใช้สะ เพิ่นว่ามื้ออื่นจังเท
เข้าน้ำเถอะ
อ่ะสาวจ่อย
สำบายดีพี่น้อง
ปวดท้องบ่เฮ้ย
บริจาค
เฮากำลังพากันมาซอยพี่น้อง
แม่
ทีมงานกำลังสิมาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ซับปีน
ไปพี่น้อง
ยาย พ่อยาย
สบายดีพี่น้อง
ยายให้พี่น้องกับลูกสาวมาวันนอกยายให้นี่งานได้งานนั่นพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
มาซอยสาวจ่อยพี่น้องยายให้
มาซอยกันเป็นพี่น้องกัน
มาซอยกับยายให้ก็เป็นพี่น้องกันพี่น้อง กับเฮาแน่พี่น้องกันเลยพี่น้องมาซอยกันมื้อนี้ คนบ้านเดียวกันนะพี่น้องมีหยังซอยกะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเฮาก็เอามาซอยเพิ่น แบบ เป็นน้ำมกน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง ที่เพิ่นมอบให้เฮาก็ มีน้ำใจต่อสาวจ่อยพี่น้องนี่ หากันอยู่
บ่สิพาเท ฝนตกนี่เซนบ่ โอ้ยบ่ตกดอก มันฝนตก อ๋อนี่ ปูนนี่ได้ อ๋อมันถือ
อืม
ไว้ถือฝนให้เซน
นี่เขาใส่นี่ก็เกือบเบิดผู้ใดใส่ตัวนี้พี่น้อง ดีไปเวลาเฮาไปซื้อมาก็ถอยเข้าไปหันเลย
แม่ ถอยเขาไปใกล้ค่ะ
แม่น
ถอยเข้าไปนี่เลย
เฮาบ่ต้องเข็นเนาะสปิน ไปอยู่มาสปิน อยู่ให้สร้างเขาขึ้นเอง จักหน่อยบ่าวนั่นกับน้องออนมาพี่น้อง
ตอนนี้เรามีรถเข็นอยู่คันเดียว
เพิ่นกำลังไปเอารถเข็นอยู่ แม่นบ่าวนั่นกับน้องออนกำลังไปเอารถเข็น โอ้สปินกำลังปิว
กำลังเสียนนะพี่นะ ที่แบบไปเลยพี่นะ สามมาแล้วสาม มาเด้อ ป้าเห็นได้เขาก็มาเอา
เฮาน่ะสิมีรถเข็นแบบสลับกันดิ
แม่น
ผู้หนึ่งตักผู้หนึ่งเข็นพี่น้องมันสิสะดวก
แต่ว่าตอนนี้น้องออนกำลังไปเอา รถเข็นเพิ่ม
เบิ่งพี่น้อง สร้างมันเอาขึ้น ปึก พี่น้องน้องใบมัน
งานเราเป็นหัวหน้าจัง
<laughs> บ่าวนานสะออนมาแล้วพี่น้องไปเอารถเข็นมาแล้ว
มาถ่ายตอนเอารถลงเนี่ย
ฮะ
มาถ่ายตอนเขาเอารถลงเนี่ย
เออได้
มีวิธีการ
บ่าวนาน
อ้าวมันจ่อยไม่ใช่อ่ะ
มีจะไปของน้ำลูก ไปของเพื่อนเก่า <laughs> บอกไม่น่าวันนั้นอันหลดลงอ้ายได้
เกือบจะง่วนรุด ถ้ารุดเมื่อกี้นี่ขาดมันยัง
ร้อยวิว ล้านวิวพอดี
เมื่อกี้เกือบรุดนั่นเลย
บุรุษ เดี๋ยวนี้กูมือได้ แต่ละมือต้องลงมาเข้าคันนี่
เออ เข้ามาใกล้เลยนะ
แม่นเป็นความสามารถส่วนตัวของบ่าวนั่นไปนะ
พี่น้องไว้ยังอยากเห็นคันใดอยู่ ยังพี่น้อง
ยัง
ยังขึ้นอยู่พุ่นอยู่พี่น้องขึ้นอยู่พุ่นแหละเดินทั่วหมดแล้ว
แม่นเพราะว่าหน้าบ้านนางกะ ที่ก็ยังกว้างอยู่พี่น้องรอรุ่นอันพื้นแล้วก่อนพี่น้องถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาซอยเรือนางเข้ามาเนาะกะเฮากะสิต่อ หน้าบ้านให้นางเสาจาก3ต้นพี่น้องคิงข้าม คิงข้ามมาอีกแล้วพี่น้อง มาซอยแม่จอโอ้ยเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนี่นะ
มันเจือนเด้อลูก
ออนที่ไปใช้ออน
ก็หาของหูมันตัน
เออ แม่นพอน้องดำพี่น้อง
คือพลัง เปลี่ยนกันนะ
สลับพัดเปลี่ยนกัน แม่น อันนี้พอน้องดำพี่น้องมายามบ่
สบายดี
สร้างสาวจ่อย
โอ้ยเห็นบ่า
ยามวันโจร ยิ่งกว่าโจรอีกคนว่า เพิ่นก็มาให้กำลังใจ
แม่ไปได้ที่สนุก
โดย
แล้วตอนแรกเอาหินมา
เออเฮาสิไปสองลบ ลบหนึ่งเอาทรายแล้วก็ลบหนึ่งก็เอาหิน
มาดื้อเอามาให้ก็ไปถอกวาง
แม่น
ปล่อยเลยเนาะว่านี่ เดี๋ยวมันถอยก็
เออแห่งก็ง่ายเนาะ เขาถอยรถมาไปเตอะซะเลย บ่าวนั่นสาวปิ่นน้องใบหม่อนพี่น้อง ตาคิงคำ น้องอันสั้น เปลี่ยนกันพี่น้องซอยกัน น้องใบบอนที่เป็นคนอยู่บ่ <laughs>
สบายดีพี่น้อง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงกับทอง
เป็นได้เมื่อยบ่
ไง
พาอยากกินกะแลม
กินข้าวอันซัน
อันสั้นเดี๋ยวเห็ดแล้วก่อนจะพาไปซื้อกะแลม
เย่สิกินกันเล่นขนมปัง มาแล้วกินมาแล้ว
พากันขยันพี่น้องทีมงาน มาเบิ่งสร้างเพิ่นเอาใส่ได้หลายสำใดเลย อืม ได้หลายเติบเลยพี่น้อง นี่เป็นสร้างนะเป็นพ่อนอกไม่ม่อนเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังอัพ
เด้อ
เออ <gasps> อุ้ยมาอยู่ในนี่น่ะเย็นเนาะ อ้าวสร้างทูบเพิ่นยังอันนี้ สูงไป
ใส่ให้ดินนี่ดูดเอาเนาะ
เออ
นี่คือเขาแต่นี่
อันนั้นสูงไป
สูงสูง นี่ไปของน้าที่ไปบ่ได้
อืม นี่พี่น้อง มันเห็ดกับมันของง่ายเลยพี่น้องค่าแรง 4,000 ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีแบบว่า ซอยเหลือเข้ามาอีกนะพี่น้องเฮาก็สิเพิ่มแบบเป็นน้ำใจให้สร้างเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเพราะเพิ่นได้แบบ มีกำลังใจพี่น้องเพราะว่าเขาเห็นเพิ่นเฮ็ดก็ลำบากนะพี่น้องเอ้ย อืม อันหินน่ะได้เอาเขามาอยู่
หินก็สิได้ใช้กันแถวมัน
หินบ่พอเด้อเอาหินมานำเด้อ
ถูกลงแน่
เออ
แบบว่ามันแล้วมันลมแห้งหินออกนะ
อ๋อ
แต่ทรายตกคือกันนะ
แต่ว่าบอลมันน้ำผมแห้งเนาะ
ใส่หินมันพื้นกัน 10 กองกับอย่าเพิ่มหินน่ะ
แม่น
เวลาเทพื้นนะหรือว่าตอนนี้
เอาตอนเทพื้น
อ๋อ ตอนนี้นะแม่นบ่ได้ใส่แม่นบ่
ตอนนี้ไม่ใส่ถ้ามันบ่พอก็เอาหินมาใส่ก็ได้
อ๋อ
เอ้ยจังใจก็เอาหินไปน้ำ
แม่น
เอ้น้ำก็ยัง น้ำมันหัวถิ่มเนาะ
เออไหลออก
มันหลาย
เด้เพิ่นกำลังปรับให้พี่น้อง เพิ่นก็เพื่อสิปรับมันจังบ่สุดเนาะ
แม่น แล้วมันบ่ได้ปั๊บ มากกว่าปั๊บ
ปรับก็เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เฮ็ดให้มันแห้งไว
<laughs> มันล่ม ป้าน้องไม่หม่อนพี่น้อง
มาฟัง
<laughs> มาทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เหยียบตะปู
โอ้ยน้องใบหม่อนพี่น้อง เมื่อวานมีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้เพิ่นนะกามื้อนี้เพิ่นมาซอยสาวจ่อยพี่น้องเพิ่นดีใจ
ดูแล้วเขาจะแปะไปมัน ยาไปลงไป ดูดน้ำให้มันแห้ง ไว้ซะก่อน
อืม ถูกบ่าวนั่นมาแล้วพี่น้อง
ปิดแล้ว ไปแล้ว
ชิดไปพี่เนาะ
บ่าวนั่นซ้ำอาบน้ำเบิ่นนะบ่าวนั่น
เดี๋ยวพี่น้องคนอ้วนไม่อย่างเนาะ
<laughs> โอ้ย
เที่ยวไร
ทิ้งข้ามเองว่าให้แม่เฮาอยู่ก็แม่ปิ่นว่ะ
<laughs> บ่มีปัญหา ทีมงานส่วนทรายเฮาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากกันเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
จากคลิปนี้ไปแล้ว
จ้า
เด้อปลาลุงพ่อกันสินะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ก็เราที่ทำในเด้อปลาลุง
สบายดี
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง
ปลาลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่จ่อยในเด้อปลาลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ปิ่นในเด้อปลาลุง
สบายดีปะลุง
สบายดีปลาลุงสบายดีปลาลุง
ได้อัน